สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกห้า เนาะนิเคอิเช้าตัวเด่นก็คือ หก กับ เก้า ตัวรองก็คือ ห้า กับ แปด หก ก็ หก ศูนย์ หก ห้า หก แปด หก เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า เก้า ห้า เก้า หก เก้า แปด ห้าก็ ห้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า แปดก็ แปด ศูนย์ แปด สอง แปด สี่ แปด หก แปด เก้า สามตัวก็ เก้า สอง หก เก้า สอง เจ็ด หก เก้า แปด ห้า แปด เก้า เนาะ จับคู่ไขว้ก็ หก เก้า เก้า หก หก ห้า ห้า หก หก แปด แปด หก เก้า แปด แปด เก้า เก้า ห้า ห้า เก้า เด้อ เราเน้นรูดตัวเด่นเอานะ ถ้าไม่ชอบแนวทางที่เราวางไว้ให้นะคะ ต่อไปเป็นนิเคอิบ่าย ตัวเด่นก็คือ เก้า กับ เจ็ด ตัวรองก็คือ สาม กับ หนึ่ง เนาะ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า สาม หนึ่ง สาม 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 ห้า สาม เจ็ด สาม เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สามตัวก็ สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้า สาม เจ็ด เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม ศูนย์ สาม สาม เนาะ ถ้าจะจับคู่ ก็ เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สาม สาม เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด นะ ก็เอาสี่ตัวนี้ขึ้นไปซื้อเช้าได้เด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองแนวทางเนาะ เราเน้นรูดตัวเด่นเด้อ ถ้าไม่ชอบแนวทางที่เราวางไว้ก็รูดนะ รูดมันเสียตังค์เยอะจับคู่ไขว้มันง่ายดีเนาะ ถ้ามันถูกก็คือถูก สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะ เอาตัวเด่นไปซื้อ วี ไอ พี เด้อ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ